ลามิมักจะไม่ถูกใจกับสิ่งนี้ เออช่วยด้วยค่ะ มันจะอัดตูดหนู I am the night <laughs> แบทแมนเวอร์ชันใหม่ นี่มึงพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมที่จะให้คนแดกมึงใช่ไหม กูว่าสู้ไม่ถึง1 นาที พักกินข้าวก่อน <laughs> น่ารัก เมื่อคุณกำลังเล่นเกม
เฉาก๊วยชากังราว
เมื่อคุณกำลังเล่นเกมแล้วแม่โทรมา อย่าเศร้าไปเพื่อนกูว่าเหมือนมึงกันแหละ เฮ้ย อะไรมันยืดออกมา แล้วแถมเด็กสวกมองด้วย ชายคนนี้เขาไม่ได้เบาแดดนะผม แต่เขาแค่เมาเสื่อมไปเฉยตลกจังวะ เฮ้ยโย่หวัดดีเพื่อน เออหวัดดี <laughs> นี่มันไม่ใช่โรนัลโดแต่มันเป็นโรดันฮะหุยไปแปรงฟันบ้างสิกากุระเมื่อวานนี้เธอเด็กพิซซ่าอย่างฟันผุเลยนะ เฮ้ย เมื่อมีคนทำอาหารรสส้วมให้กิน เพื่อนคุณ คุณ เฮ้ย มันอร่อยนะเพื่อนลองกินดูสิ นี่น่าจะเป็นมิติใหม่ของการทำกับข้าวนะครับ เฮ้ย นี่มึงมากับไอ้ตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย ระดับ 2D ระดับ 3D ว้าว เออ ช่วงนี้เราอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวกันครับท่านผู้ชม กูว่าพวกมึงไปหานอนกันดีกว่าไป โอ้เชิดมาอีกแล้ว จักรยานเนี่ยนะ ริคาโด <laughs> เฮ้ยเฮียมึงอย่าตามหลอกหลอนกูดีกูหลอนนะเว้ย และนี่ก็คือ Devil May Cry แบบต้นฉบับ
I am the storm that is approaching.
แบบมีม
ไอ้หน้าหี
และนี่คือ The Rock แบบต้นฉบับ
It's about peace, it's about drive, it's about being up, it's about dream, it's about the mask. Take my face off. It's about
แบบมีม
ไอ้หน้าหีไอ้หน้าหีไอ้หน้าหี
และนี่คือลามิแบบต้นฉบับ
生まれたての時々
แบบมีม
ไอ้หน้าหี
<sighs> คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะผม ซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยคือผมจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเอ้ยไม่ใช่ไอ้สัสช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างที่ผมจะมากัดทำคลิปนะผม ซึ่งก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ เพราะว่าผมเนี่ยจะจบป.6 แล้วนะครับผมก็จะไปขึ้นมัธยมแล้วนะผม อาจจะได้เจอกันตอนที่ผมอยู่ม.6 พอดีนะผมไอ้เหี้ยนานไปบ้า6 ปีเลย ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้กลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับผมก็ไม่ใช่ไม่กลับมาเลยนะ ก็อาจจะกลับมาบ้างแต่ว่าคงจะนานหน่อยนะก็ 6 ปีได้นะครับก็คือว่าผมเนี่ยนะครับผมติดเรียนที่พูดไป3คลิปอะติดเรียนนะผมก็ไม่ค่อยได้กลับมานะผมก็ต้องมานั่งขยันเรียนอะไรใช่ปะก็ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เรียนแบบว่าแบบเรียนแบบเจอหน้ากันแบบ onsite นะผมมันยังออนไลน์อยู่เลยก็คือว่ามันยังไม่มีวัคซีนถูกไหมแต่ว่าเฮียกูมันเกี่ยวอะไรด้วยวะก็คือว่าผมจะพูดเฉยๆว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมกำลังจะทำนะครับผมเป็นคลิปสุดท้ายเลยนะครับผมที่คลิปสุดท้ายที่ผมทำนะครับผมก็อาจจะได้เจอกันปี 2028 นะครับไอ้เหี้ยนานจังวะ นานอยู่นะนานอยู่นะก็ไม่แน่สิผมอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะครับผมก็คือว่าเนี่ยคลิปนี้จะเป็นคลิปปีสุดท้ายเลยใช่ไหมคลิปนี้เลยนะผมก็ห่างหายกันน่าจะ4 สัปดาห์แล้วนะผมก็นานอยู่เหมือนกันนะผมก็ใช่ผมไม่มีเวลาว่างที่ผมจะมานั่งกับทำคลิปนะเพราะคือผมนะก็อยากจะทำอะแต่ว่าคือจริงๆนะ คือผมอะนะจะสอบเข้ามัธยมอยู่แล้วอาจจะแบบว่าแบบยังไงไม่ได้กลับมาทำแบบคือเรียกง่ายคือผมหันหลังให้กับ YouTube เลยเรียกง่ายนะผมจะไปหันหน้ากับการเรียนซะมากกว่านะผมก็ต้องแบบต้องขอโทษจริงๆนะที่ผมจะไม่ได้กลับมาทำคลิปอีกเลยไม่ใช่อย่างนั้นสิกลับมาทำแน่นอนครับแต่คงจะนานหน่อยละกันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงน่าจะได้รอยยิ้มกันไปนะครับผมก็ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยเพื่อพลาดคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมไปละ